บทที่ 917 จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวงสวรรค์ได้เรียกร้องให้ปีศาจแห่งความมืดแยกใบมีดออก และช่องว่างที่ใบมีดแยกผ่านไปนั้นถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆและช่องว่างที่แตกสลายก็พังทลายลงและไม่สามารถรักษาให้หายได้ นี่เป็นเพราะพลังเดรัจฉานบริสุทธิ์ของตัวเองเท่านั้นและไม่ได้ใช้คุณลักษณะของอาวุธเอง ถังซานสนใจสนามรบนี้อย่างกระตือรือร้น และในทันทีสิ่งประดิษฐ์อันยิ่งใหญ่ทั้งสองก็ชนกัน แครงด้วยเสียงปะทะที่รุนแรงพื้นดินใต้ฝ่าเท้าของทุกคนก็คำราม และพื้นที่ก็ถูกเขย่าเป็นคลื่น ด้วยความเชี่ยวชาญด้านอวกาศอย่างแท้จริง เหมยกงจือได้รับผลขององค์การปล่อยแรงผ่านการสั่นสะเทือนของอวกาศ แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อเผชิญกับการโจมตีของจักรพรรดิปีศาจทลายสวรรค์ เขาสามารถถอยทีละขั้นและเสียเปรียบได้เท่านั้น ความแข็งแกร่งของเหมยกงจือถูกเผาผลาญอย่างรุนแรง และเป็นการยากที่จะต้านทานการโจมตีของจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ 555 สาวน้อยเก่งจริงๆ ฉันอิจฉาความสามารถของเธอแต่การโจมตีครั้งต่อไปจะไม่ง่ายนัก หลังจากนั้นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แยกนภาและเหมยกงจือก็เว้นระยะห่าง กระตุ้นรอยร้าวปีศาจทมิฬใบมีดที่ร้าวในมือของเขากระแทกเข้ากับสายลมสีดำและห่อหุ้มเศษซากอวกาศรอบๆไว้ ลองใช้เคล็ดลับนี้ดูสิดูว่าพรสวรรค์ด้านอวกาศของคุณช่วยคุณหรือทำร้ายคุณ เขาแทงและเข้ามาหาเหมยกงจืออีกครั้ง ใบมีดแตกแปลกประหลาดอยู่ใกล้มากในทันทีที่เขาคิดไม่ถึง เหมยกงจือสามารถต้านทานด้วยดาบแนวนอนโดยไม่รู้ตัว คุณไปไม่ได้ ถังซานตะโกนเร่งหอแห่งกาลเวลาและอวกาศและวิ่งไปหาเหมยกงจือ ย้อนเวลากลับไป ในช่วงเวลาวิกฤตใบมีดที่แอร์ตกออกอยู่ในมือของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แยกนภากลับสู่สภาพเดิม เช่นนี้แรงกระแทกยังคงกระแทกเหมยกงจือที่บินหนีไปเหมยกงจือกระพือปีกเพื่อทำให้ร่างกายของเขามั่นคง โชคดีที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บและในเวลานี้แทงซานได้รีบไปที่ด้านเหมยกงจือ จักรพรรดิปีศาจที่แยกจากสวรรค์ได้ห่อหุ้มส่วนที่แตกเป็นเสี่ยงๆไว้ในใบมีดที่แตกกร้าวและผสมกับพลังทำลายล้างจำนวนหนึ่ง หากไม่ใช่เพราะแทงซานย้อนเวลากลับไปดาบที่แตกก็จะเป็นกลับคืนสู่รูปลักษณ์เดิม ไม่ว่าเหมยกงจือจะบล็อกหรือใช้พลังแห่งอวกาศเขาจะถูกรัดคอด้วยกระแสน้ำวนที่ควบคุมโดยท้องฟ้าที่แตกแยกและเขาจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เหมือนรางไหมซึ่งอันตรายมาก ฉันเองที่ประเมินคนนั้นต่ำไปคุณเพิ่งรวมพลังของสายเลือดของคุณ คุณยังไม่ได้จับมันจนหมดมันเกือบจะทำร้ายคุณ แท้งซานกล่าวกับเสี่ยวเหมยดึงเธอไปข้างหลังเขา ความแข็งแกร่งของพระเจ้าระดับราชาถูกต้องตอนนี้ก็ยังทรงพลังเกินไปสำหรับเรา และดูเหมือนเขาจะไม่ถูกจำกัดด้วยดาวเลย ซึ่งแปลกเกินไปและตอนนี้คนเดียวที่สามารถจัดการกับเขาได้ทำได้แค่ลองใช้ดาบอาชูรา แต่ดาบศักดิ์สิทธิ์ชูรานั้นไม่สามารถหลบหลีกในการต่อสู้ระยะประชิดได้อย่างสมบูรณ์ ความแข็งแกร่งของเขานั้นมากเกินไป และเขาสามารถยับยั้งแอทริบิวอวกาศของฉันได้ หากคุณสามารถหายวับไปจากกระแสน้ำวนแปลกๆของเขาได้ทุกครั้งอาจมีความหวังสำหรับคุณและฉันที่จะเข้าร่วมกองกำลังเหมยกงจือเมื่อได้ยินการประเมินของถังซานเกี่ยวกับจักรพรรดิแยกนภาเขาไม่สามารถถอนหายใจได้ราชาเทพยังคงทรงพลังเกินไป ไม่มันทำไม่ได้ฉันอาศัยการย้อนรอยเวลาเพื่อกำจัดกระแสน้ำวนไม่ต้องพูดถึงการบริโภคมหาศาลและการย้อนรอยก็มากเกินไปกระแสน้ำวนที่รัดคออาจทำให้เวลาและพื้นที่แตกสลายได้มันเสี่ยงเกินไปถังซานอธิบาย เพื่อส่งผ่านอำนาจการตัดสินของดาบอาชูราคุณต้องพยายามสื่อสารกฎของดาวดวงนี้และรวมพลังของดาว สัตว์ประหลาดจากนอกอาณาจักรเช่นจักรพรรดิแยกนภาจะถูกระงับโดยดาวอย่างแน่นอนตอนนี้คุณต้องพึ่งพาดาบอาชูราเพื่อยืมดาวพลังที่จะตัดสินเพื่อเอาชนะเขา แต่ฉันไม่รู้วิธีสื่อสารกับดาวจงเชื่อในตัวเองและดาบเทวเทพอสูรพยายามค้นหาความรู้สึกกขอองค์การก้าวข้ามหายนะนั่นคือสะพานเชื่อมระหว่างคุณกับดาวถังซานกล่าวพร้อมกับอุ้มเหมยกงจือไว้ในอ้อมแขนของเขาฉันจะพยายามอุ้มเขากลับมาให้มากที่สุดคุณทำงานหนักมาระยะหนึ่งแล้ว เหมยกงจือก็จมูกบูดเช่นกันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่อยเกินไปไม่ว่าจะเป็นการเกิดขึ้นของความทรงจำของเสี่ยวอูหรือการโจมตีอย่างกระทันหันของศัตรูที่มีอำนาจสิ่งเหล่านี้ล้วนใช้เวลาในการยอมรับอย่างช้าๆสิ่งสำคัญที่สุดในขณะนี้คือหลังจากตัดสินใจแล้วเหมยกงจือไม่พึ่งพาอ้อมแขนของถังซานเธอจึงผลักถังซานออกไปเพื่อที่จะเป็นผู้หญิงที่สามารถช่วยถังซานได้เธอจะต้องแข็งแกร่งเป็นพิเศษฉันจะสื่อสารกับดาวตอนนี้คุณต้องระวังรั้งเขาไว้ ฉันเกือบจะรักคุณแล้วฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อดูความรักที่น่าเบื่อของคุณ ฟ้าแตกที่อยู่ข้างๆในที่สุดก็กลั้นหายใจไม่ออกระหว่างการสนทนาของแท้งซานกับเหมยกงจือไม่ได้รบกวนเขาหรือมันไม่ใช่ว่าทางออกของเขานั้นกระตุ้นการควบคุมเวลา มันเป็นการหายตัวไปอย่างกระทันหันของกระแสน้ำวนทำลายล้างของเขาเองความสามารถของเขานั้นสัมพันธ์กัน55ต่อไปเป็นคุณเทพแห่งท้องทะเลที่จะมาท้าทายฉันหลังจากจัดการความคิดของฉันแล้วฉันก็จะเปิดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้คุณจะเป็นคนแรกที่ถูกฆ่า ช่างเป็นน้ำเสียงที่ไพเราะคำพูดเช่นนี้จะทำให้การลงโทษของพระเจ้าลดลงถังซานกล่าวอย่างใจเย็นแต่เขาไม่กล้าที่จะละเลยชุดเกราะสีที่คลุมทั้งตัวของเขาโดยถือสามสีทองไว้ในมือขวาของเขาและถือง้าวสีทองในมือซ้ายทันทีหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศมาเลย อัญประกาศคู่บทที่918ตามเสียงตะโกนของแท้งซานจักรพรรดิปีศาจที่แยกจากสวรรค์ก็ตั้งท่าโจมตีเช่นกันคราวนี้เขาไม่ได้เลือกใช้กระแสน้ำวนพัวพันเพราะการเคลื่อนไหวแบบนั้นแพงเกินไปสำหรับเขาและดูเหมือนว่าเขาจะถูกโจมตีด้วยถังซาน ได้โปรดรอให้เราไปสู้กันที่อื่นถังซานกล่าว ทำไมกันละจักรพรรดิแยกนภาปฏิเสธคำขอของแท้งซานในคำเดียวเขาไม่ต้องการสร้างปัญหาแม้ว่าชายตรงหน้าเขาจะตัวเล็กมากเมื่อเทียบกับจักรพรรดิแยกนภา แต่อีกฝ่ายคือพระเจ้าจริงๆฉันไม่สามารถช่วยคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยที่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีไพ่กี่ใบจึงสั่งให้ใบมีดทมิฬแทงแท้งซานทันที ถังซานเป็นสัตว์ร้ายจริงๆแท้งซานคิดในใจแต่เมื่อรู้สึกว่าเหมยกงจืออยู่ไกลเขาจึงค่อยสงบลงการโจมตีของจักรพรรดิแยกนภานั้นไม่ง่ายที่จะหลบหลีก ด้วยการแปลงร่างของมังกรแท้งซานได้เพิ่มความเร็วให้ถึงขีดสุดในทันทีหลบแทบไม่ทันด้วยแรงผลักตรงใบมีดที่แตกในมือของมันก็เปลี่ยนทิศทางไปและฟันไปในทิศทางของแท้งซาน เวลาชะงักงันถังซานรีบเร่งให้หอคอยแห่งกาลเวลาหลบแต่เขาก็ยังอยู่ข้างหลังใบมีดที่แตกกร้าวทำให้เกราะสีทองของถังซานเกาทำให้เกิดรอยขีดข่วนเล็กน้อยในชั่วพริบตาเกราะที่ทำลายไม่ได้ของแท้งซานก็แตกเป็นเสี่ยงเกือบเท่ากับหน้าท้องของเขา นี่มันพลังที่น่าสะพรึงกลัวอะไรเช่นนี้นี่คือพลังงานแห่งการทำลายล้างโชคดีที่ความสามารถในการฟื้นฟูของแท้งซานในปัจจุบันนั้นแข็งแกร่งมากตราบใดที่ความเสียหายพื้นฐานไม่เสียหายความเสียหายของเกราะสามารถซ่อมแซมได้ภายในเวลาไม่กี่อึดใจ ไม่มีเวลาคิดจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งแยกนภาฟันอีกครั้งแท้งซานเหวี่ยงตรีศูลในมือขวาของเขาเพื่อปัดป้องใบมีดสัมผัสปลายหอกแคลง เสียงกระแทกที่คมชัดกระจายไปทั่วรอบๆแต่ถังซานขาดพลัง พายุปั่นป่วนระลอกคลื่นจากตรีศูลลามไปตามใบมีดที่แตกกร้าวไปยังท้องฟ้าที่แตกแยกและท้องฟ้าที่แอร์ตกออกก็ตกใจนี่มันอะไรกันแม้แต่กับฐานการเพาะปลูกของราชาเทพของเขาเขาก็ไม่สามารถทำลายมันได้ ฉันเห็นแท้งซานกำจัดตรีศูลควบแน่นกระแสน้ำวนหยินและหยางในมือขวาของเขาและควบแน่นไฟวิญญาณเจ็ดสีในมือซ้ายของเขาโจมตีหัวใจของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ในทันที ความสามารถในการเคลื่อนย้ายมิติของนกยูงถูกเปิดใช้งานโดยตั้งใจจะควบคุมการระเบิดทั้งสองนี้ส่งไปที่หัวใจแต่เนื่องจากร่างกายที่หนาแน่นมากของจักรพรรดิแยกนภาควบคู่ไปกับการปกป้องจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาเองการเคลื่อนย้ายในอวกาศจึงล้มเหลวโดยตรง บัดซบถังซานดุอย่างลับๆและเปิดใช้งานโดเมนขั้วโลกที่ดีและไม่ดีในทันทีเพื่อลองอีกครั้งการเคลื่อนย้ายอวกาศโดเมนและหยินและหยางฉีก็เพิ่มขึ้นถึงขีดสุดในทันทีและช่องว่างก็ปรากฏขึ้นตามธรรมชาติในร่างกายคงกระพัน ระเบิดถังซานตะโกนหลังจากมั่นใจว่าระเบิดที่ทำขึ้นเป็นพิเศษถูกส่งไปยังหัวใจที่แตกสลาย ไอ้สารเลวเจ้ากล้าดียังไง ช่องว่างของความแข็งแกร่งนั้นใหญ่มากจนทักษะเวทมนต์เช่นพายุปั่นป่วนสามารถยับยั้งท้องฟ้าได้ในเวลาน้อยกว่า2วินาทีแต่2วินาทีก็นานพอคายเลือดออกมาเจ้าเด็กดื้อข้าอยากให้เจ้าหยุดเมื่อไรก็ได้ อัศเจรีอัญประกาศคู่สถานะของแท้งซานในตอนนี้อาจกล่าวได้ว่าอ่อนแอมากหลังจากใช้ความสามารถขั้นสูงสุดหลายครั้งติดต่อกันพลังงานในร่างกายของเขาก็หมดลงแม้ว่าความสามารถในการฟื้นฟูของเขาจะแข็งแกร่งการทำลายท้องฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวก็อยู่ตรงหน้าเขา และเขาไม่มีเวลาพักฟื้นนำตรีศูลกลับเข้าไปในร่างกายปกป้องปรมาจารย์ของสิ่งประดิษฐ์และปกป้องร่างกายด้วยจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์พร้อมรับแรงกระแทกจากท้องฟ้าที่แตกแยก ทันใดนั้นท้องฟ้าที่แตกต่างกันจะแอตกออกก้อนเมฆสายฟ้าก็ทะลุผ่านชั้นเมฆพุ่งตรงไปยังท้องฟ้าที่แตกกร้าวซึ่งเตรียมที่จะโจมตีถูกรวมตัวเป็นหนึ่งแต่ในชั่วพริบตาลำแสงศักดิ์สิทธิ์นี้จะสวมท้องฟ้าแตก อากกจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ห่อหุ้มอยู่บนท้องฟ้าพลังอันรุนแรงพุ่งออกมาจากด้านในและด้านนอกท้องฟ้ายื่นออกมาไม่ไกลจากการต่อสู้ระหว่างทั้งสองชั้นของสิ่งกีดขวางแสงที่พุ่งขึ้นไปบนฟ้าจักรพรรดิแยกนภาหอนด้วยความเจ็บปวด ทีละชั้นของทุ่งทะเลสาบเฉียนจริงๆมันสายเกินไปแล้วที่จะจบประโยคนี้ถังซานหมดแรงและล้มลงพลังของอวกาศดูเหมือนจะยกเขาขึ้นเหมือนน้ำเหมยกงจือก็มาถึงทันทีการต่อสู้และช่วยชีวิตถังซาน คุณไม่เป็นไรใช่ไหมเหมยกงจือถามอย่างกระตือรือร้น ฉันสบายดีฉันไม่ได้บาดเจ็บจากการสู้รบในตอนนี้เพียงแต่ว่าฉันใช้ความสามารถของฉันมากเกินไปฉันก็เลยหมดแรงความสามารถในการฟื้นตัวของฉันอ่อนแอมาก เหมยกงจือรีบปลอบประโลมการต่อสู้ตอนนี้ถูกต้องโดยใช้ถังซานเพื่อยื้อเวลาแต่ในขณะที่เขากำลังเพลิดเพลินกับระดับการกู้คืนปัจจุบันของดาบอาชูราและด้วยจุดแข็งเล็กน้อยดูเหมือนว่ามันจะยังคงเกิดขึ้นในอากาศกำลังถูกตัดสิน เสียงสะอื้นที่พลิกกลับค่อยๆกลายเป็นแปลกไม่เหมือนเสียงคร่ำครวญรีบๆมันทำให้ฉันเจ็บ ยืนขึ้นไปในอากาศจ้องมองที่ท้องฟ้าที่แอร์ตกออกมาดูเหมือนจะหัวเราะอย่างดุเดือด ฉันจะไม่ใช้ใบหน้านี้เพื่อลบล้างฉันในฐานะราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งการแยกชั้นฟ้า บทที่919ถ้านี่เป็นไพ่ตายของคุณมันคงน่าเสียดายเกินไปตอนนี้จักรพรรดิแยกนภาถูกระงับในอากาศเยาะเย้ยถังซานในเวลานี้แม้ว่ารูปลักษณ์ของเขาจะอายมากแต่เขาก็ถูกโจมตีด้วยพลังแห่งการพิจารณาคดีร่างกายของเขาเต็มไปด้วยคลื่นความร้อนที่แผดเผา และรอยแผลเป็นที่ทิ้งไว้จากการต่อสู้กับแท้งซานครั้งก่อนแต่ความแข็งแกร่งและพลังงานที่แท้จริงแท้งซานรู้สึกชัดเจนคนนี้ยังไม่ได้ลองเลย พลังแห่งการพิพากษาใช้ไม่ได้ผลเลยอาการบาดเจ็บเหล่านั้นล้วนเป็นพลังงานของดาบอาชูราเองถังซานไม่คิดว่าไพ่ยิปซีของเขาจะล้มเหลวบ่นว่าดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลย ตอนนี้ฉันควรทำอย่างไรเหมยกงจือถามด้วยความเป็นห่วง หนีถังซานตอบเบาๆหนีใช่หนีถังซานคว้ามือของเหมยกงจือไว้ทันทีและเปิดใช้งานความสามารถในการเคลื่อนย้ายอวกาศเนื่องจากมันกระทันหันเกินไปไม่มีใครอยู่เลยนอกจากถังซานคิดว่าขั้นตอนต่อไปคือการกระทำนี้ teleport ไปยังจักรพรรดิแห่งจักรพรรดิอมตะถัดจากจักรพรรดิอสูรแล้วเขาก็เริ่ม teleport ระยะไกลขึ้น เสี่ยวเหมยคุณรับผิดชอบ teleport ก่อนแล้วฉันจะกำจัดออร่าของเราให้หมดหลังจากพูดอย่างนั้นถังซานก็ปิดบังจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของกลุ่มพวกเขาชั่วคราวผ่านจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเหมยกงจือ แม้ว่าความแข็งแกร่งของถังซานจะยังไม่ใช่จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แต่ในแง่ขององค์การตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณพวกเขาได้มาถึงระดับของจักรพรรดิแล้วเป็นเรื่องยากมากสำหรับราชาเทพที่ไม่มีตำแหน่งศักดิ์สิทธิ์ในการค้นหาพวกเขา หลังจากกลับมาสู่ทะเลแล้วจะหาเข็มยากยิ่งกว่าในกองหญ้าเพื่อค้นหาพวกเขาดังนั้นถังซานจึงมีความมั่นใจเสมอที่จะวิ่งหนี เราจะไปที่ไหนไปทะเลลึกที่ฟ้าร้าวหาเราชั่วคราวไม่ได้เราต้องการเวลายืนยันสิ่งหนึ่งตอนนี้ ใช่เหมยกงจือไม่ถามอะไรอีกและเริ่ม teleport ในอวกาศมุ่งหน้าไปยังส่วนลึกของทะเล สนามรบเดิมบัดซบให้ตายสิจักรพรรดิแยกนภาคำรามในเวลานี้สองคนนั้นหนีไปไม่ช้าก็เร็วฉันจะทุบพวกมันเป็นชิ้นๆอัญประกาศคู่หากจักรพรรดิแยกนภาขัดจังหวะพื้นที่โดยตรงเมื่อแท้งซาน teleport เป็นครั้งแรกเขาสามารถทิ้งพวกมันไว้ข้างหลังได้ทั้งหมดแต่แท้งซานทำการ teleport เร็วเกินไปเด็ดขาดเกินไปและเมื่อเขาตอบสนองแท้งซานได้ปิดกั้นความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาแล้ว แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะพบการโจมตีของถังซานและเหมยกงจือไม่ได้ไร้ประโยชน์สำหรับจักรพรรดิแยกนภาโดยเฉพาะการโจมตีของถังซานซึ่งทำร้ายจักรพรรดิอยกนภาอย่างมาก ลืมมันไปเถอะปล่อยให้พวกเขาไปสักพักตอนนี้ยังมีเรื่องสำคัญกว่านั้นอีกจักรพรรดิแยกนภาพูดกับตัวเองและบินไปที่ลานบ้านของบรรพบุรุษพร้อมกับร่างของจิ้งจอกสวรรค์ ทะเลน้ำลึกที่นี่ก็พอแล้วถังซานพูดกับเหมยกงจืออย่าพูดถึงการแยกท้องฟ้าในทะเลลึกนี้มันคงจะยากมากที่โลกภายนอกจะรู้เกี่ยวกับเรา อะไรที่ต้องได้รับการยืนยันที่นี่เหมยกงจือสงสัยว่าเราจะเอาชนะเขาได้จริงหรือ เสี่ยวเหมยฉันเข้าใจดีว่าคุณต้องการเอาชนะเขาอย่างไรให้ฉันบอกคุณทีละอย่างสถานการณ์ปัจจุบันซับซ้อนมากจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ผู้รับผิดชอบโชคเป็นคนแรกที่พบกับการปนเปื้อนของปีศาจจากแดนนอก จิ้งจอกสวรรค์เป็นตัวแทนของดาวในระดับหนึ่งดังนั้นมันจึงสมเหตุสมผลมากเพื่อที่จะทำให้จิ้งจอกสวรรค์สกปรกทางวิญญาณมันไม่เพียงพอที่จะพึ่งพาระดับของความแข็งแกร่งแม้ว่าฉันจะเคยเป็นรุ่นของราชาทวยเทพก็เป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะห่างไกลจากจิตใจของฉันไปยึดครองผู้อื่น รุ่นของราชาแห่งเทพเจ้าจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่กล่าวด้วยความตกใจคุณคือรุ่นของราชาแห่งเทพเจ้า ใช่นี่เป็นรุ่นเดียวกับราชาเทพสมุทรไม่เหมือนราชาเทพที่ไม่มีตำแหน่งพระเจ้าเหมือนแยกท้องฟ้าฉันไม่จำเป็นต้องซ่อนมันจากคุณเมื่อฉันไม่ได้ปลูกฉันมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นและไม่ถูกบังคับโดยดาว แอร์และมันก็ยังสามารถได้รับผลกำไรมหาศาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทะเลถ้าฉันฟื้นฟูการฝึกฝนเดิมของฉันสวรรค์ที่แตกแยก10 แห่งก็ไม่สามารถเอาชนะฉันในทะเลได้ถังซานไม่ได้ดูเหมือนจะซ่อนและไม่ซ่อนจากจักรพรรดิอมตะและเทียนหยางเขาอธิบายว่าในเวลานี้เขาเป็นมดบนเชือกเดียวกันแล้ว หัวข้อไปไกลแล้วฉันเดาว่าต้องมีคนที่เกือบจะเหมือนกับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ มันคือช่องว่างระหว่างปีศาจแห่งอาณาจักรภายนอกและอิทธิพลของราชาปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ที่อยู่ใกล้ชิด ฉันเริ่มคิดว่าจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์มีความสำคัญมากตราบใดที่จิตใจของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ถูกกัดกร่อนซึ่งหมายความว่ามีปัญหากับสองกลุ่มกอบอลินที่แข็งแกร่งที่สุดในดาวฟ้าหลัน นั่นเป็นเหตุผลที่คุณคิดว่าจักรพรรดิแยกนภาเป็นปีศาจจากต่างประเทศ และคุณต้องการใช้สิ่งนี้เพื่อยั่วยุให้เกิดข้อพิพาทระหว่างจักรพรรดิฆ่าซึ่งกันและกันและครอบครองดาวฟ้าหลัน เหมยกงจือตอบ ตอนแรกฉันก็คิดเหมือนคุณนั่นแหละ ออร่าที่ซ่อนแยกท้องฟ้าซึ่งซ่อนตัวอยู่ในจักรพรรดิอสูรใหญ่ แต่ในที่สุดเขาก็ถูกดาวกดทับฉันก็เลยมั่นใจที่จะใช้ดาบเทพอสูรเพื่อกำจัดเขา ถังซานกล่าว คำพูดต่อมาทำให้ทุกคนตกใจ เขาไม่ได้ถูกกดขี่เลยและเขาไม่ได้ถูกตัดสินซึ่งแสดงว่าดาวจำสัตว์ประหลาดแปลกๆตัวนี้ได้ หน้า 920 คุณหมายความว่าสัตว์ประหลาดในโดเมนภายนอกได้รับอนุญาตจากดาว แต่เราถูกระงับและไม่สามารถเจาะทะลุได้ จักรพรรดิเทียนหยางซึ่งเงียบมาเป็นเวลานานที่นี่ในที่สุดก็พูด ในขณะที่การตกผลึกของพรรคเรียกได้ว่าเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ลูกของเครื่องบินยอมให้คนนอกวางยาพิษดาวฟ้าหลันได้หรือไม่ เมื่อได้ยินเช่นนี้จริงๆในร่างของแท้งซานก็ลืมตาขึ้นและถามแท้งซานในทะเลแห่งจิตใจว่าถ้าเป็นอย่างที่คุณพูดดาวดวงนั้นมีวัตถุประสงค์อะไรไม่เข้าใจเลยดาวดวงนี้ไม่เป็นอันตรายเป็นประโยชน์หรือไม่ คุณเป็นแฟนตัวยงของทางการและคุณยังไม่รู้จักดาวมากพอทำไมเราไม่ลองถามเจ้าของดาวโดยตรงล่ะถังซานตอบ อัญญประกาศคู่อัศเจรีถามดาวโดยตรงประโยคนี้ทำให้ทุกคนระเบิดทันทีดาดอยู่ที่ไหนแท้งซานหยิบแกนอาณาจักรเทพที่เขาได้รับโดยบังเอิญและพูดกับฝูงชนถ้าจิตสำนึกของเครื่องบินมีอยู่จริงสถานที่ที่ต้องการมากที่สุดจะต้องเป็นสถานที่ที่ปนเปื้อนด้วยความศักดิ์สิทธิ์แกนของอาณาจักรเทพนี้จะต้องเป็นปรมาจารย์แห่งใบหน้ามีที่เก็บมันไว้ถ้าเจ้าไม่ออกมาข้าจะทำลายแกนนี้หลังจากนั้นข้าก็เริ่มเปิดใช้งานดวงตาเวทมนต์สีม่วง ทันใดนั้นแกนกลางก็วูบว่าเปล่งเสียงหึ่งหึ่งหลุดจากมือของถังซานและลอยขึ้นไปในอากาศเฮ้ฉันอยากนอนที่นี่ตลอดไปเพื่อจบชีวิตที่ลวงตาในเมื่อเธอปลุกฉัน ฉันก็จะได้เห็นบางสิ่งเช่นกันในบั้นปลายชีวิตของฉันอะไรนะที่คุณพูดไม่ถูกต้องนักฉันไม่สามารถถูกเรียกว่าเจ้าแห่งดาวได้อีกต่อไปถ้าคุณต้องมีชื่อเรียกฉันว่าเทพมนุษย์ เรื่องที่ฉันจะเล่าต่อไปอาจเป็นประโยชน์กับคุณ เมื่อกาวฟ้าหลันเกิดครั้งแรกไม่มีพลังงานทางจิตวิญญาณที่ร่ำรวยมากเกินไป และมีเพียงสัตว์และพืชธรรมดาในโลก เขากล่าวพร้อมชี้ไปที่อมตะและเทียนหยาง บรรพบุรุษของเจ้าเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตระดับต่ำธรรมดาที่มีสติปัญญาที่ไม่รู้จริง ในขณะที่วิญญาณของสิ่งมีชีวิตในเวลานั้นเป็นมนุษย์ ด้วยระเบียบและปัญญามนุษย์เคยทำให้พรรคพวกแข็งแรงและเจริญรุ่งเรือง ในเวลานั้นฉันถูกนับจริงๆราวกับเครื่องบินท่านหลอดและด้วยเหตุนี้ภาพลักษณ์ของข้าพเจ้าจึงเป็นภาพของมนุษย์ แต่ต่อมาด้วยการตกของอุกกาบาตมันได้นำแก่นของอาณาจักรเทพและความศักดิ์สิทธิ์และพลังงานที่แกนกลางของอาณาจักรเทพนำพาความก้าวหน้าของดาวฟ้าหลันโดยตรงและในฐานะที่เป็นเจ้าแห่งดาวข้าพเจ้าก็เพราะว่าข้ายังไม่เปิดเผยสติปัญญา และข้าเพียงอาศัยสัญชาตญาณในการดูดซับสารอาหารของแก่นอย่างบ้าคลั่งแท้จริงแก่นของทวยเทพได้นำประโยชน์มากมายมาสู่ข้าและดาวฟ้าหลันตามระดับของดาวฟ้าหลันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับฉันที่จะปลุกสติปัญญาของฉัน ด้วยความช่วยเหลือของแกนกลางของอาณาจักรแห่งเทพในเวลาเพียง100 ปีฉันได้เปิดภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณของฉันและดาวฟ้าหลันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นและทุกอย่างก็อบอุ่นมากและสวยงาม แต่ยังมีปัญหาเรื่องการดูดซึมสารอาหารเร็วเกินไปตอนนั้นเราควรปรับปรุงอย่างจริงจังในขณะนั้นหลังจากดูดซับสารอาหารจากอดีตในช่วงเวลาสั้นๆความเข้มข้นของพลังงานจิตวิญญาณในร่างกายของฉัน ถึงระดับที่น่าอัศจรรย์และทันใดนั้นก็มีการกลายพันธุ์ในแกนกลางเหมือนสารคล้ายปีศาจปรากฏขึ้นในร่างกายของฉันในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีพลังงานมหาศาลในร่างกายของฉันก็บ้าระห่ำทำลายร่างกายของฉันและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่มีปรมาจารย์ดาวที่แท้จริงบนโลกใบนี้ แล้วความเจริญรุ่งเรืองของสองเผ่ากอบลินบนดาวฟารานก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เช่นกันถังซานถามหลังจากครุ่นคิดเล็กน้อย ใช่อาจกล่าวได้ว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิดพลังงานมหาศาลประกอบด้วยธาตุน้ำดินไฟลมแสงสว่างความมืดเวลา จุดหลังจากที่องค์ประกอบเหล่านี้หลุดพ้นจากข้อจำกัดของร่างกายของฉันพวกเขาพบว่าเผ่าพันธุ์ต่างๆกันไปผสานกับพวกมัน วิวัฒนาการและสร้างสายเลือดของเผ่าพันธุ์นั้นๆฟีนิกซ์อันตายของคุณคือเผ่าพันธุ์ที่ได้รับไฟและชีวิตและทุกสายพันธุ์ของพรรคพวกทั้งหมดได้วิวัฒนาการยกเว้นมนุษย์พระเจ้ามนุษย์ตรัสสิ่งเหล่านี้อย่างเงียบๆจุดทำไมมนุษย์มิติไม่ได้รับการยอมรับจากองค์ประกอบเหมยกงจือถามอย่างเร่งรีบเพราะข้าผู้ถูกเรียกว่าเจ้าแห่งระนาบเป็นร่างมนุษย์ได้รับความเสียหายซึ่งทำให้มนุษย์ไม่บริบูรณ์ในตัวเองและก่อนหน้านั้นมนุษย์ควรจะเหมาะสมกับธาตุทั้งปวงภายใต้ความขัดแย้งระหว่างคนทั้งสองมีธาตุใดที่คัดเลือกมนุษย์เรียกว่าสายเลือดของมนุษย์ แต่มนุษย์ไม่ได้ปราศจากกำไรลักษณะของมนุษย์กำหนดว่าพวกเขาไม่ได้กีดกันพลังใดๆความสามารถใดๆดังนั้นลูกหลานของมนุษย์และเผ่าพันธุ์อื่นๆสามารถมีความสามารถที่สอดคล้องกัน เมื่อได้ยินเช่นนั้นถังซานก็ครุ่นคิดอย่างหนักหากเป็นเช่นนั้นมนุษย์ก็ไม่ได้ไร้ความสามารถแต่มนุษย์มีพรสวรรค์อย่างยิ่งตราบใดที่มนุษย์ได้รับการยอมรับจากพลังที่ตรงกัน พวกเขาสามารถใช้พลังนี้ได้อาจเป็นเลือดก็ได้ธาตุหรือเพียงแค่มอบให้กับมนุษย์การรับรู้บางอย่าง แทงซานคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะให้พลังของเขาแก่มนุษย์ได้อย่างไร บรรพบุรุษเก่าตอนนี้ดาวฟ้าหลันกำลังเผชิญกับจุดเชื่อมต่อของชีวิตและความตาย เกิดอะไรขึ้น จักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่ถามอย่างกระตือรือร้นกับคำถามที่เขากังวลมากที่สุดในขณะนี้ เฮ้ดาวฟ้าหลันกำลังจะพังแล้ว